มัยแต่ว่า
แม่นเด้อมันทันสมัยได้คือมือนี่นะ
จ้า จ้า
เนาะ
เขาจุบทั้งโทรศัพท์ไปก็ได้เด้อคือ
จ้าต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงนะคะ
บอก อ๋อ
โอ้นโหนโหนพูดเพื่อนเห็น
บ้าน
เอาเปิดเผยความลับแล้วยายละแล้วบัดนี้
บ้านนี้ คอยเลย เออ แม่นี่หลีใด
โอ
ความรักไม่มีใน
เจ้า
้
โลกเนาะ
อย่าเว้าว่าข่อยอยากได้ผัวใหม่เพิ่นให้มีกิ๊กก็บ่บอกให้เฮา
บอกเขาเลยบ่เรียกว่ากิ๊กนะนั่นน่ะ
เหรอที่รัก
เขาไม่เรียกว่ากิ๊กที่รัก เพราะเขายังไม่มี
เออ
เขาก็มีที่รัก
อืม
ถ้าถ้าถ้าเป็นป้าคำใสต้องเป็นกิ๊ก
ใช่ ถ้าเป็นป้าคำใสต้องเรียกว่ากิ๊ก
เหรอ แล้วป้าก็ดูดู โอ้ยมีหน้าละมาแล้วก็ใส่ชุดนู้นชุดนี้
ต่างคนก็ต่างมีความ
อ่า
ใส่เออ
รักเนาะ
ใส่ไปใส่มา
อ่า
เออ
เดี๋ยวสักวันจะได้ไปถามว่า สวัสดีค่ะ คุณพี่เขยอย่าว่า
นะ
สุดยอด
ระวังไว้นะ ระวังไว้นะ
เออ
สุดยอด
เดี๋ยว
เออ
เลย
จะไปจ้าเอ๋
เออ จอบจอบเด้อวันนี้น่ะ
อย่าจอบไรเด้
จอบ
ดีดีดีใจด้วยนะค
ออย่าจอบเด้อเด้อ
จอบจอบเด้อวันนี้
ะ
ดีใจเลย
เด้อเด้อ
เออ
ค่ะ
อ่าลูกหลานต้องดีใจด้วยใช่
เออ
แต่ว่า
ไหม ถ้า
เออ
ดีใจด้วย
มี
เผยเผยให้
ค่ะ
ถ้ามีนะ
หน่อยเผยให้หน่อยได้ไหมว่าใครเอ่ย
เฉลยหน่อยค่ะ
ก็เฉลยยังไงเราไม่รู้เลย
อ้าว
โอ้คนที่รู้เอาคนที่รู้เปิดเผย
คนที่รู้ต้องอยู่นี่เนาะ
เขาไม่บอกเขาไม่บอก ไม่ไกลไม่ใกล้หรอก
ลักษณะเป็นยังไง ไม่ไกลไม่ใกล้
อยู่ เออเขาก็ทำงานนี่หว่าเขาทำงานเป็น
เออ
เอาใบให้หน่อยแม่
ช่างนี่หว่า
โอ้
โอ้
ย
มีเขินด้วยนะ
เอาไปแล้ว
ฮะ
มีเขินด้วยนะ
เกิดเลยนะ
ดูสิป้าลาเขินนะดูสิป้าแนว
โอ้ ยเวลาเขิน
ป้าลาเขินด้วยนะ
เขายินดีเขายินดี
ใช่ความจริงงั้นเป็นเรื่องจริง
ทำงานอยู่นี่บอก
เออ
จ้าทำงานอย่างนี้แหละ
คนอ้วนๆนั่นบอก
เอาไป ที่เจ้า
ไม่อ้วน
คนสูงสูง
อ่า
ฮะ
โอ้คนเหรอ
น
อ้าวใบอีกแล้ว
อ่า
านคนสูง
นะคะใบอีก
รอ
สูง
แล้ว
อีก
อืมเขาไม่เห็นเมียเขาหรอกเขาอยู่ไกล
อ่า
สงสัยอัน
เมื่อใดเมื่อใดจะไปถามว่า
สงสัยโอ้ย อันเนี้ยสงสัยยายละนี่ อันขายลูกชิ้นให้คนนั้นสงสัยไม่คิดเงินเนาะ
เออ
บอ
แบบนั้นบ่
คอยบ่คิด
โอ้
ไม่คิดแน่นอน
ไม่คิดเลย
โอ้ยเสีย
โอ้
แล้ว
คนซ้ำเทาว่าง่ายๆ
โอ
ตายแล้ว
้
เอาเขาให้หลายก็หั่น
ย
เสียคนยังเฒ่า
โอ
คอยเห็นมือนั่นกับ้สีม่วง
อ่า
มือนั่นกับสี
นู่น ว้า
ป้าลองป้าลองป้าลอง
ว
เห็นกูอันเนาะ
อยู่บ้านผัดเขาวัด
เฮ้ย
อ่ะ
เขาว่าเนาะมาบ้านอยู่บ้านกกกอกละฮอดว่าเขาเนาะ
ว่านี่ บัดเพิ่นได้เงินแล้วเพิ่นก็บิดเอาหลานเพิ่นได้ขี่รถลงไปซื้อ
อ๋อ
ซื้ออันอีหยังก็ฮอทดอก
อ๋อ
แล้วก็ลูกชิ้น เออ ได้เงินแล้วไปแล้ว
เออ เอ
ว่าถูกใจอะเด้อนี่ว่าถูกใจอะเด้อนี่
ย
เอาไปเลย
อย่าว่าเด้อว่าเราบ่มีเงินเรามีเงินเด้อ
อ่า
แฟนเราเป็นช่าง
อ๋อ
โอ
อ่ะ
เฮ็ดผู้เดียวดอกพ่อใหญ่นั่นเราเฮ็ดผู้
้
บ่
เดียวเราบ่เฮ็ดน้ำหมู่หลายคน
โอ้ โอ
ค่ะค่ะค่ะ
คำโต้แย้งเลยนะคะยายละหัวอย่างเดียว
้ มีแต่หัวอย่างเดียวแสดงว่าเรื่องจริง
หัวมาแล้วนะคะ
จริงแล้วนี่จริงแล้วนี่
อย่าว่านะว่า ว่าพี่ละไม่สวยสวยนะคะ
สวย
เออ
เขามีแฟนหล่อด้วย
เออ
จำไว้จำไว้
ขนาดแม่ดา
เนี่ย
ยายเนง
รุ่นหลานยังอายเลยนะนี่
นะ
เขาเอิ้นว่าเบิดคำสีเวา
โอ้ยเบิร์ดคำสีเบา
ถ้าเบิ้งถ้าคอยจอไปวันนี้ถ้าคอยเห็นน่ะคอยสิว่า
เอาจอบอีกแล้ว
มันบ่แม่
สวัสดีค่ะพี่เขย
น
เออ
อย่า
อย่าลืมถือกล้องไปนำเด้อ
ถือไปแท้
โอ้
แต่ว่ามาไว้โพดคอยเลยยังบัดนี้คอยสิเปิดอยู่พี่ไปคอยสิแลนไปโลด
อืม
สวัสดีค่ะพี่เขย
โอ้
แม่ละโดนเซล
อ้าวอ้าว
ไม่
นะตอนนี้เด้อ
เออว่า
เออ
อ่ะมีมีอะไรจะชี้แจงไหมคะแม่ละ
เบิร์ด
ไม่มีค่ะ
ไม่
ไม่มี ว้าว
เอ้าแม่คำใสตอบแทน
รักมากเลย
ไม่มีเพราะว่าเห็นจ้าจ้าเลย
ว้า ว
ไม่มีจริงๆไม่มี
โอ
เห็นจ้าจ้าโอ้ยแม่กำใจเห็นจ้าจ้าเห็นใคร
้ โอ้
อ่าแล้วแล้วมีใครเชื่อป้า
เนาะ
เออ
คำใสบ้าง
ฮะ
มีใครเชื่อไหม แต่แม่ดา
ไม่อันนี้ความจริงก็ต้องอยู่กับปลาร้าเลยเนาะไม่มีใครเชื่อไม่มีใครเชื่อ
แม่ แม่ดาน่ะเชื่ออยู่เด้อนี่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 
ก็คอยดูไม่เกิน
เออ ก็คอยดู
ถ้า
เออ เปิดเผยออกมาเมื่อไหร่
ไม่เกินหนึ่งเดือน
จะเปิดเผยตัวประมาณนี้
เฮ้ยนี่ล่ะจะไปบอกว่าตามอะไรกันคะคุณพี่ เอาอะไรมาให้กันคะเขาเอาไปให้แล้วก็กลับนะ
โอ้
อ๋อ
โอ้โห
โอ้
เอาบ่เอิ้นขวัญบ่มื้อนี้
ไม่ใช่ธรรมดา
บ่เอิ้นขวัญค่อยมาบ่ค่อยเพชร
โอ้
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
ป่านนี้ยังฮ้องขวัญ
ยายลองนะร้องเพลงทั้ง
ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ มาลุ้นกันคลิปหน้านะคะว่าจะจริงไม่จริงนะคะสวัสดีค่
ตลอดแต่ไม่มีกิ๊กมีกักนะ คนเงียบๆนี่มีนะ
ร้องเพล
ะ
มีแฟนถ้า
ง
อ่า
ร้องเพลงอะน่าจะ
เออแมนอีหลีค่ะ
เออ
เขานะบอกกล้าคนมาจีบคอยเนี่ยเอ้ย
เป็นหยัง
เขาย่านปากคอยคือ
ก็ยายละก็อยากมีอยู่นะ
ย่านปาก
อยากให้ปังปังๆของเธอนั่นแหละ
อันนี้นะ
นะ
อะภาวะเพนว่ามุยมุยคุยตอนใหญ่
นะอันน้องอ้อ้
โอ ย
น้องอ้อก็จำได้ไหมว่ามี FC เมมเข้ามาในช่องช่องแม่
แม่นิง
โอ้จำได้
ไลน์นะ
เว้าภาษา
จำได้
มันเลิกแล้ว
วัยรุ่น เว้าภาษาวัยรุ่นเงียบเงียบแต่ฟาดเรียบนะคะบอก
เออจำได้นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวต้นอ้อจะเล่าเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
เออ
มันมันเลิกแล้วตต้นอ้อที่เลิกคือบอกว่าแม่ก็เมมคืนบอกว่า
หนึ่ง
คนเยอะแยะทำไมต้องเป็นยาย
เหรอ
เยอะหรือเปล่าคุณนี่มันลดทบเมมมาเลย
นะ ฟังวันนั้นน่ะ ยายลองมานั่งอยู่ที่ช็อปนี่แหละ แล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเสียงไลน์มันดังติ้งนองอ่ะต้นอ้อดูซิใครไลน์มามาสั่น
อืม
เดมาต้นอ้ออ่านเบิ่งป๊าดผู้บ้า เขาบอกว่าอย่างนี้ เขาบอกว่า สวัสดีครับ ขอเป็นเพื่อนในเฟซได้ไหมครับ เขาบอกว่ามีแฟนหรือยังมาสั่น ถามยายลอง
โอ
รุ่น้นี้กูจะอยู่เห็ดหยังวะ
ยายลองตอบว่ารุ่นนี้กูสิอยู่เฮ็ดหยังวะกูลบมึงเลยมาสั่น มันออกหัวจะเจ็บท้องมือนั่น
แล้วพัดว่าผมไม่อยากอะไรหรอกบอผมอยากเอาคุณเป็นนะบัดบัดอะ
อืม เออเออผมผมไม่อยาก ผมไม่ทำอะไรคุณหรอกเพนนะเออเออตัวนี้เพนเราต่อได้นะผมไม่อยาก ผมไม่ทำอะไรคุณหรอก ผมแค่หลงรักคุณละมาจังแต่
มันเพชรอีหลีเลย
โอ้ยเนาะ
เออยายลองแล้วตกใจ
ว่าไปมันคือสิบ่เชื่อคนก็ไม่ FC มันบ้าคือมันหยังวะ
เออยายลองก็ตก
ก็ยังเว้าอยู่ได้
ตกใจ
ตกใจบ่เห็นคอมเมนต์แบบนี้
อื
อ่า
แต่ไม่ไม่ใช่ว่าเขาหยอกนะ มันมีอีกเครื่องหนึ่งเครื่องเครื่องนี้เราไม่ใช่เครื่องที่เฟซไลน์ที่ตรงเขาโทรมาหาเรา
อืม อ่ะค่ะ
ก็ยาย
อืม
นะ
แล้ว
อืมค่ะ
อืม
ยายลองสวยอ่ะ
แต่ตอนนี้ก็มันก็ยังเป็นเพื่อนอยู่ได้วันนั้นเขาก็มันเลิกแล้วได้ค่อยค่อยหายมันบอกว่าว่า
อ่า เออยายรวงด่าหายเลยวันนั้นอ่ะ
ค่อยค่อยว่าอย่างนอค่อยบอกว่า คนอื่นเยอะแยะทำไมต้องเป็นยาย คุณนั้นเยอะมากไปว่ะ เป็นเพื่อนก็คือเป็นเพื่อน
อืม
มิดมันว่า มิดชิลีมันบอกมันเขียนมา
เอา โอเคค่ะ
มิดชิลีไม่ตอบเลย
โอเคค่ะ เรื่องเรื่องของยายรองจบแล้วนะคะ แต่เรื่องของยายละนี่มีภาคต่อนะคะ
อ่า โอ
โอเคค่ะ ขอบ้คุณสาวๆนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่วนย่าหนิงเด้อ
อ่า
เห็นแบบนี้จะพากันไปเออ
ไปจอบ
สวัสดีค่ะพี่เขย
ขออนุญาตชาร์จแบตก่อน
จ้าเออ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 
ขออนุญาตชาร์จแบตก่อน
ค่อยก็จะได้เห็นหน้าหน่อยว่าเป็นหน้ายังไงนะคนไหนนะคะ
นี่นะคะก็
ยังคิดไม่ออกนะคะนี่
พาพาพายังไงแบบไหนยังไงนะคะเดี๋ยวเรามา
เพราะว่าขออนุญาตชาร์จเดี๋ยวมาเอง
ลุ้นกันนะคะนี่นะคะ
อนุญาตชาร์จแบตด้วยนะ
เห็นอย่างนี้นะคะก็
วันนี้เขาจะมา
คลิปนี้
ส
ลุ้นคนแก่แล้วเหรอ
ก็
วเสน่ห์แรงนะคะ
คนแก่โดนหลอกใช่ไหม
อ่า
คลิปนี้จบลงแค่นี้นะคะ คุณพี่ เดี๋ยวก็มีพี่เขยนะคะ
นะคะนี่ก็ พากันไปนะคะสบายๆในวันหยุดสุดสัปดาห์อย่างนี้นะคะ
ถ้าถ้าใครจะมาจีบยายหลานะยายหลาบอกว่าให้มาจัดงานวันเกิดให้หน่อยนะคะ
นะ
ยายหลายังไม่มีวันเกิด มีแต่วันตาอ่ะวัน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 เออวัน
ยายละ วันไม่ไม่ใช่วันตาย
ไปไปขาย
ไม่ใช่ วันไปขายถ่าน
มีวันเกิดครั้งเดียวอยากอยากอยากมีวันเกิดหลายครั้งนะคะ
เออ วันเกิดไม่มีเลยไม่รู้วันเกิดนะคะ
นะคะ
เกิดครั้งเดียวก็อยากมีวันเกิดไปไหม
มีแต่วันไปขายถ่าน รู้อ่า
เนาะ
เออ
ก็เกิดมาแล้วแต่ว่าอยากมีครั้งที่สองบ้าง
ค่ะ
อืม
ถ้าใครสนใจก็
ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่ค่ะ
ต่อมา
อ่ะ
ยายรัดเอาวันเดียวก็พอ
นะคะเมื่อกี้ก็
เอาวันไหนเอาวันไปขายถ่าน
วันไปขายถ่าน
ค่ะ
โอ้
เด้
ฮะ
วันไปขายถ่านนี่
ภาษานะคะ YouTube
ไม่อยาก
นะสายลุงพลป้าแตนนะทีก็โอเคนะคะ
จัดก็ต้องจัดได้
คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบลงแค่สี่นาทีนี้นะคะแต่ว่าแอดเบนนะคะก็
จำเป็น โอ้
เราต้องจัด
จะ
ถูกต้อง
เอง
เออ
ก็มันจัดได้ยังไง
ไว้ก่อน
เออถูก
มันจำเป็นก็ต้องจัด
วัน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 
ใช
อื่มวันไปขายถ่าน
วันไปขายถ่าน
พูด
นะ
เราจะจัดเอง
ถูกเลยจ้า จ้า พูดถูกมากค่ะดีค่ะอันค
ขอบคุณค่ะ
เราไม่สนใจกับวันเกิดเกิดแล้ว
ลิปนี้เรา
ก็ชนใจใจวันไปขายถ่านนะ ตอนนี้ถ่านนะแพงเด้ออย่าเข้าไปขาย
เดี๋ยวพ่อไปขาย
เออ
กระสอบ
ไม่
อ้าว
ละสองร้อยกว่าบาทคุณเด้
ไม่อยากไปเร็วดอกจะอยู่
จ้า
อ
นานๆจะอยู่นานๆ
จ้า จ้าอันคลิปนี้เราพอแค่นี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ